สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับคลิปนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมมาดูการปลูกต้นมะฮอกกานีนะครับบริเวณที่ คุณผู้ชมเห็นนี่ก็คือบริเวณด้านหน้าของโรงเรียนปรือใหญ่วิทยบัลลังก์นะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี่คือต้น ครับที่มีความสวยงามนะครับหนึ่งต้นแตกออกเป็นสามนะครับจากต้นหนึ่งก็เป็นสามต้นนะครับ มีหลายคนนะครับเคยถามผมว่านะครับ รากของมะฮอกกานีเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับมันมันจะไป อันตรายไหมถ้าปลูกใกล้สิ่งก่อสร้างผมจะพาคุณผู้ชมมาดูครับนี่ครับ นี่คือรากจากต้นมันนะครับ นี่ลักษณะจะเป็นอย่างนี้ครับขึ้นมาเหนือดินนะครับ นี่เห็นครับ คือนะครับเห็นภาพนี้แล้วคุณผู้ชมก็ลองจินตนาการดูว่ามันมันจะเป็นอันตรายต่อกำแพงบ้านหรือว่าตัวตัวบ้านเราไหมนะครับเพราะว่ารากของมันนี่จะจะนูนขึ้นนะครับจากจากเหนือพื้นดินประมาณสักสิบเซนติเมตรเลยนะครับคุณผู้ชมถ้าบริเวณต้นๆเนี่ยนะครับอาจจะมีมากกว่า นะครับ นะครับผมไปดูหลายที่แล้วลักษณะก็จะเป็นเช่นนี้ทั้งหมดเลยนะครับคุณผู้ชมครับ บางที่นี่มีการปลูกใกล้กำแพงนี่ก็อาจจะมีการดันกำแพงพอสมควรเลยนะครับต้นนี้เอ็นนะครับต้นนี้เอ็น อ่านะไปดูรากต้นต้นอื่นนะครับนะครับ นี่ครับ รากเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สานกันอยู่ยังกับอะไรดีนะครับเห็นไหมครับ รากรากจากต้นนั้นมาครับมาขึ้นมาเหนือต้นนี้นะครับเพราะว่าต้นนี้ต้นนี้ก็ดันขึ้นใช่ไหมครับ รากที่อยู่ตรงนู้นก็นะครับขึ้นขึ้นมาเหนือนะครับ นี่นะครับ ดูเอาครับคุณผู้ชมครับท่านใดที่อยากจะปลูกมะฮอกกานีนะครับไว้ใกล้ๆบ้านนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับในระยะเวลายาวนานไปนะครับมะฮอกกานีนะครับเหล่านี้ก็ปลูกไว้นะครับ สิบกว่าปีแล้วนะครับคุณผู้ชมครับสิบกว่าปีแล้วนะครับก็ถือว่ามีความเติบโตงดงามนะครับเนื้อไม้นี่ก็สามารถที่จะ ตัดไปใช้ประโยชน์ได้แล้วนะครับแต่ว่า ด้วยว่านี่จะเป็นสถานที่ราชการนะครับพอเป็นสถานที่ราชการก็ รักษาไว้ดีกว่านะครับคุณผู้ชมนะครับ อย่างน้อยเขาก็ให้ปุ๋ยให้ร่มให้เงานะครับ รากเขายาวออกมานี่เลยนะครับ ไม้มะฮอกกานีนี่นะครับเป็นไม้ที่น่าปลูกนะครับสำหรับผมนะเพราะว่าอ่า เป็นถือว่าเป็นไม้ที่โตเร็วนะครับ เนื้อไม้ก็สามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างหลากหลายนะครับ เอาไปทำ คอกีตาร์นี่ก็ไม้มะฮอกกานีนะครับก็เอาไม้มะฮอกกานีนี่แหละไปทำนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นมะฮอกกานีนะครับ วันนี้ได้โอกาสมาจังหวัดศรีสะเกษนะครับเห็นต้นไม้ปลูกมันอดใจไม่ได้จริงๆนะครับคุณผู้ชมอยากจะนำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้ได้ดูได้รู้ได้เห็นไปพร้อมๆกันนะครับว่า มะฮอกกานีนี้นะครับแต่ละที่มันจะเป็นยังไงนะครับผมไปดูมะฮอกกานีอยู่ที่ น่าจะเป็นจันทร์หรือระยองนี่แหละนะครับ ผมไปดูอันนี้นะครับ กลุ่มนั้นนะปลูก ปลูก นานกว่านี้นะครับอายุต้นไม้จะยังเยอะกว่านี้ต้นจะใหญ่กว่านี้ นะครับแต่ก็ปลูกไว้ข้างกำแพงนะครับเขาก็ดันกำแพงนะครับ แต่ว่ากำแพงตรงนั้นน่าจะน่าจะดีนะครับเขาเขาไม่ไม่ดันถึงขนาดที่กำแพงแตกนะครับ นี่คุณผู้ชมดูรากเขาสิครับนี่ โอ้โห ยิ่งใหญ่นะครับคุณผู้ชม ไม่ใช่ธรรมดานะครับนี่นี่ยาวมานี่เลยนะครับ อันนี้จะชวนคุยเรื่องรากอย่างเดียวเลย รากของเขานะครับจะขึ้นภูขึ้นมาแบบนี้นะครับเป็นนูนๆนะครับ ลักษณะนะครับบางต้นก็จะอ้วนๆนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเนาะก็จะเป็นหลังแหลมๆขึ้นมานะครับ ลักษณะคล้ายๆกับคมมีดนะครับ เนี่ยครับ ถ้าถ้าสมมติว่าปลูกข้างๆบ้านสักหนึ่งเมตรนี่อันตรายนะครับ อย่าอย่าอย่าทำดีกว่านะครับอย่าเสี่ยงดีกว่านะครับ แต่ต้นเขานี่ตรงดีนะครับคุณผู้ชมดูต้นนี้นะครับ ใบก็ถูกลมพัดโบกผิวไหวสวยงามนะครับ ก็จะมีเสียงรถมอเตอร์ไซค์วิ่งรถยนต์วิ่งนะครับเพราะว่ามันอยู่ข้างทางนะครับ นี่ครับความสวยงามนะครับ น่าปลูกครับคุณผู้ชมครับไม้โตเร็วนะครับมีก็มีประโยชน์เยอะด้วยนะครับ ท่านใดที่มีสวนนะครับมีพื้นที่เนาะ นะครับมีพื้นที่เยอะๆนะครับแบ่งพื้นที่ของท่านละส่วนหนึ่งนะครับมาปลูกไม้ฮอกมะฮอกกานีนะครับ ก็ถือว่านะครับเป็นการสร้างสรรค์โลกนะครับที่ดีงามไปพร้อมๆกันนะครับ ระยะในการปลูกนะครับตรงนี้นะครับปลูกที่ระยะสามเมตรนะครับคุณผู้ชมครับสามเมตรหนึ่งต้นสามเมตรหนึ่งต้นนะครับอาจจะมีการตายนะครับตรงนี้ก็จะมีการตายเกิดขึ้นนะครับ แต่ว่านะครับฝั่งนี้ก็จะมีการตายด้วยนะครับมันจึงห่างๆปกติแล้วนะครับส่วนนี้ก็จะปลูกสามเมตรสามเมตรนะครับสามเมตรคูณสามเมตร สามเมตรคูณสามเมตรโตไหมนะครับสิบกว่าปีก็เนี่ยนะครับคำตอบเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ครับ ตรงนี้ดินดีนะครับคุณผู้ชมครับเป็นดินดั้งเดิมจริงๆนี่จะเป็นดินทรายนะครับแต่เมื่อมีการทับถมของ กิ่งไม้ใบไม้ต่างๆนะครับนี่สังเกตว่าใบมะฮอกกานีนะครับ ทับถมกันนะครับแล้วก็ใบพืชอื่นๆอีกซากพืชซากสัตว์ต่างๆนะครับมา มารวมกันทำครับทำให้ดินเนี่ยนะครับจะเป็นสีดำนะครับ ดินดำคือดินดี <laughs> คนดำคือคนดีนะ <laughs> ไม่ใช่นะครับก็คนดำก็สามารถเป็นคนดีได้นะครับคนขาวก็สามารถเป็นคนดีได้ผิวแบบไหนก็สามารถเป็นคนดีได้นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เวลาคุณครูสอนเนาะ ดินดำคือดินดีนะครับเราก็จะ <laughs> ครับ มีแนวเทียบนะครับมีแนวเทียบ ต้นนี้สีจะไม่ไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเท่าไหร่นะครับจะสีอ่อนๆกว่า นะครับในขณะที่ต้นอื่นก็จะออกเป็นสีแบบเข้มๆนะครับสีเขาจะเข้มๆกว่า นะครับ เยอะนะครับคุณผู้ชมครับนับนับแล้วนี่ผมว่าสัก สี่สิบห้าสิบต้นเลยนะครับ นู่น ยาวไปถึงนู่นนะครับไปตามด้านหน้านะครับ ครับ นี่ สวยงามครับคุณผู้ชมครับสวยงามมากๆเลยนะครับน่าดูน่าชมทีเดียวนะครับมะฮอกกานีนะครับใบเขาเนี่ยจะสีเขียวเข้มนะครับคุณผู้ชม ผมไปดูที่ไหนก็ตามแต่นะครับมะฮอกกานีทุกที่ที่ผมไปดูนะครับ ใบเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ ออกมาเรียวๆหน่อยนะครับ เรียวๆแหลมๆมานะครับปลายก็จะแหลมๆนะครับใบขนาดใหญ่ขนาดไหนนี่ขนาดเท่านี้แหละนะครับคุณผู้ชมครับเทียบกับมือก็ประมาณสาม สามนิ้วมือเรียงต่อกันนะครับ ส่วนนี้ก็จะมีการตายนะครับ น้อยหน่อยนะครับก็เลยดูแบบ เห็นต้นมะฮอกกานีเรียงรายกันอยู่นะครับ เหลืออยู่เป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็มีแต่ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ สวยงามน่าดูน่าชมนะครับ นะครับสวยงามจริงครับอ่าโอเคครับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้พบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ